บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เรามาเรียนอุรดูจากหะดีษกัน อันมาลิก มาลิกอิบนีอานัส รอฮิมะฮุลลอฮ์ อันนะฮู บะลาฆะฮูอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ตะรักตุฟีกุมอัมรอยน์ ลันตะฎิลลูมาตะมัสซักตุมบิฮิมากิตาบุลลอฮ์วะซุนนะตุนบีฮินบียิฮิ รอวาฮูอิมามมาลิก ฟิลเมาฏอ ฮะดรัตมาลิกท่านมาลิกบินอานัส รอฮิมะฮุลลอฮ์อะลัยฮิ ฟารมาเตฮะ ได้กล่าวว่าเก คือมูเยฉันนั้น เยริวายัตปุนชีเฮ ถูก นำ มารายงานให้ฉันปุนชีนี่คือนำมารายงานให้ฉัน เกรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนอิรชาดฟารมายา คือท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมเนฉันนั้น ตุมฮาเรปาส ให้แก่เจ้า เมเนฉันนั้นตุมฮาเรปาส ได้ให้แก่เจ้า โดจีเซสองอย่างโดแปลว่าสอง จีเซนี่แปลว่าสองอย่าง เอ่อจีซ ถ้าหากว่าจีเซนี่มันเป็นคำ มุซันนาหรือว่ายามะว่ากันไป <coughs> โชรีแฮ ได้ทิ้งสองอย่าง แก่พวกเจ้า จูรีจูรี มันรอแต่ว่ารอมี กอเล็กข้างบน มันจะ คลากคลากหน่อยนะครับเพราะภาษาอุรดูมันจะมีรอ รอสาก รอคือรอรอเน้นๆน่ะรี จูรีแบบนั้น <coughs> แฮ ยับตักตุมอุนโกมัสบูต เมื่อใด ยับตักคือหมายความว่าเมื่อใด ตุ่มเจ้านั้น อุนโก อุนโกก็คือย้อนไปหารอยไปหา กิตาบุลลอฮ์ อุนโกมัสบูตคือ คือสิ่งที่ฉัน ทิ้งไว้ อุนโกมัสบูต แน่นแฟ้น เซปเกรปะกะเรปะกะเร ปะกะเรคือผมก็ไม่ใช่ชัดเท่าไหร่นะครับปะกะเร แน่นแฟ้นในการจับมัน ระโคงเกจับ ไว้ ปะกะเรระโฮเก ปะกะเรระโฮเกนะครับ ฮารกิสแน่นอนฮารกิสแปลว่าแน่นอน กุมเราะห์นีโฮเก จะไม่หลงทางกุมเราะห์ แปลว่าหลงทางนีไม่ไม่หลงทางโฮเก จะไม่หลงทางเพราะฉะนั้น ให้จำ คำศัพท์คำศัพท์ไว้ก่อนแล้วก็มา มา มารวมให้เป็นประโยค वो अल्लाह ताला की มันนั้น वो ก็คือ สิ่งนั้นที่ฉันได้ทิ้งไว้ก็คืออัลลอฮ์ตะอาลากีกิตาบ คือกิตาบของอัลลอฮ์คืออัลกุรอาน और उसके रसूल की सुन्नत และก็และก็สุนนะของท่านรอซูล สองอย่างกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะ ถ้าหากว่าใครที่ รู้ภาษาอาหรับแล้วก็คือ เอาแปลทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน แล้วก็มาดูคำศัพท์ที่ผมบอก แล้วก็ เราก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไป แต่ว่าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆวัลลอฮุอาลัม